ขนมเปียกปูนกะทิสดค่ะ ขนมเปียกปูนใบเตยกะทิสดนะคะ หอมหวานมันพอดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บุ๋มจะมาชวนทำขนมเปียกปูนใบเตยกะทิสดกันนะคะ ทำง่ายๆเองค่ะ ใครๆก็ทำได้ สูตรนี้ลงตัวเป๊ะๆนะคะ อร่อยหวานมันค่ะ มาชมส่วนผสมแล้วก็ขั้นตอนการทำด้วยกันค่ะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ น้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ หัวกะทิ น้ำปูนใส น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลทราย งาคั่วหอมค่ะ เกลือป่นค่ะ ส่วนแป้งวันนี้เราใช้สามอย่างนะคะ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้ายายม่อม มาลงมือทำกันค่ะ นำส่วนผสมแป้งทั้งหมดนะคะ แป้งทั้งสามอย่าง คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราค่อยๆเทน้ำปูนใสลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เอาให้นวดกันเป็นก้อนได้ค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นค่ะ จากนั้นเราก็นวดให้น้ำตาลละลายนะคะ เราก็เติมหัวกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำใบเตยค่ะ คนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้ใช้ตะกร้อมือได้นะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำปูนใสส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกวนกันค่ะ ตั้งไฟกวนไฟอ่อนค่ะ หมั่นกวนอยู่บ่อยๆค่ะ กวนให้ถึงก้นหม้อก้นกระทะเลยนะคะ ให้กวนไปวนไปทางเดียวกันขนมจะได้เนียนใสค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ขนมของเราก็เริ่มจับกันเป็นก้อนนะคะ คนต่อไปจนกระทั่งขนมสุกค่ะ คนให้ถึงก้นหม้อนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ คนต่อไปค่ะ หมั่นคนหน่อยนะคะ เราจะดูว่าขนมของเราสุกนะคะ แป้งจะใสค่ะ ยังไม่ได้ค่ะ รออีกนิดนึง หอมกลิ่นใบเตยมากเลยค่ะ แป้งของเราก็สุกแล้วนะคะ ข้นๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็หยอดขนมใส่ถ้วยแล้วนะคะ หยอดขนมเปียกปูนเราหยอดตอนอุ่นๆค่ะ ได้หยอดง่ายนะคะ จากนั้นเราก็ทิ้งให้ขนมของเราเซ็ตตัวค่ะ ในระหว่างนี้เราไปทำหน้ากะทิกันค่ะ ของกะทิกันค่ะ เทกะทิลงไปนะคะ ส่วนผสมมีแค่สามอย่างค่ะ กะทิแป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ เกลือป่นค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ค่ะ แป้งกะทิละลายเข้ากันแล้วนำไปตั้งไฟค่ะ ค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกะทิข้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็หยอดกะทิแล้วนะคะ หน้าขนมของเรากันแล้ว เดี๋ยวเรามาโรยกันด้วยงาค่ะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ ขนมเปียกปูนกะทิสดของเรา มาชิมกันเลยค่ะ เหนียวนะคะ สูตรนี้เหนียว หอมใบเตยค่ะ มาชิมด้วยกันนะคะ อืม หวานพอดีเลยค่ะ อร่อยค่ะ หอมงาคั่วค่ะ ส่วนงาใครไม่อยากใช้งาขาว หรือใครอยากจะเพิ่มงาดำก็เพิ่มได้นะคะ แม่บุ๋มชอบงาขาวอย่างเดียวค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีค่ะ